คุณผู้ชมครับจากปรากฏการณ์ข่าวของหลวงปู่แสงที่เกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดได้เกิดอีกหนึ่งปรากฏการณ์นั่นก็คือ ราคาพระเครื่องของหลวงปู่แสงนะครับขยับพุ่งสูงขึ้น อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เซียนพระเห็นบอกว่าหากันให้วุ่นเลยนะครับ เราได้รับแจ้งมาจากหลายพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งในนั้นก็คือที่จังหวัดนครราชสีมาคุณผู้ชม พบว่าในพื้นที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของแผงพระเครื่องนะครับ มีนักข่าวเข้าไปสอบถามเซียนพระคนหนึ่ง เขาบอกว่ารู้หรือเปล่า หลังจากที่เกิดเรื่องของหลวงปู่แสงออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้นักสะสมวัตถุมงคลพากันไปสืบหาประวัติของหลวงปู่แสง จนเป็นที่รู้จักว่าท่านเป็นพระนักวิปัสสนากรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ซึ่งชาวอีสานจะเคารพศรัทธา ในสายของหลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นอย่างมากอยู่แล้ว ดังนั้นจึงพากันแห่มาเช่าบูชาเหรียญของหลวงปู่แสงกันอย่างคึกคักเลยนะครับ และปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้หมดเกลี้ยงทุกแผงเลยครับ หาเช่าไม่ได้เลยโอ้โหนะ ไม่น่าเชื่อนะหมดทุกแผงเลยคุณผู้ชมครับ นี่คุณผู้ชมรุ่นไหนแรงสุดรู้ไหม ปกติเขาจะเหรียญรุ่นเก่าๆหน่อยถูกไหมเท่าที่ผมทราบนะ ถ้าพูดผิดก็ต้องกราบขออภัยปกติจะเห็นว่าโอ้โหถ้าเหรียญไหนที่มันจะราคาสูงๆมันจะหายากของแท้รุ่นเก่าๆหน่อยนะครับแต่ปรากฏว่าเหรียญที่นิยมตอนนี้เป็นรุ่นปี65เอ้าปี65ก็ปีนี้นี่คุณผู้ชมครับ ใหม่ๆเลยนะปี65ที่หลวงปู่โยนให้กับนักข่าว <laughs> อ๋อ นะคือวันนั้นที่นักข่าวไปลุมท่านเนี่ยนะครับ เห็นว่ามีนักข่าวอยู่คนหนึ่งไมค์เขียวๆไม่แน่ใจว่าเป็นไทยรัฐหรือเปล่านะฮะหลวงปู่แสงก็โยนเหรียญให้ด้วยนะ นี่ไง ที่หลวงปู่โยนให้กับนักข่าว ตอนต้นปีเนี่ยนะครับราคายังอยู่แค่หลักพันนะแต่ตอนนี้ราคาพุ่งไปถึงหลัก ขึ้นไปหลักพันแล้วนะครับไม่รู้กี่พันนะ ใช้คำว่าหลักพันแล้วโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหลักหมื่นหรือเปล่า หลักแสนหรือเปล่าเพราะอะไรไหมครับเพราะตอนนี้มันหาเช่าไม่ได้แล้วไง เพราะไม่มีคนปล่อยเลยนะครับ คนที่มีเขาก็เก็บเอาไว้บูชากันหมด ขนาดวันนี้เนี่ยเซียนพระบอกว่าตนเองหาเช่ายังไม่ได้เลยส่วนวัตถุมงคลหลวงปู่แสงที่รับความนิยมมากที่สุด อ๋อจะเป็นรุ่นนี้นะครับมากที่สุดเลยก็คือรุ่นเจริญสุข หันข้าง สร้างเนื่องในโอกาสครบรอบ72ปีหลวงปู่แสง นอกจากนี้ยังมีเหรียญใบโพปี39และรูปหล่อล่ำซำ ซึ่งวัตถุมงคลของ หลวงปู่แสงนั้นเนี่ยนะครับว่ากันว่าจะมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยด้านการค้าการขายส่วนใหญ่ท่านจะไม่ได้ทำวัตถุมงคลเพื่อขายแต่มักจะไปแจกฟรี นะ ให้กับญาติโยมที่ไปกราบไหว้ท่านนะครับก็เป็น รุ่นนักข่าวนี่รุ่นอะไรเนี่ยไม่เห็นเซียนพระเขาไม่ได้บอกชื่อรุ่นมา ว่ารุ่นนักข่าวนี่รุ่นอะไร แต่มันก็มีรุ่นอื่นๆนะ ตอนนี้ราคาพุ่งหลักพันละ แล้วหาไม่ได้ พูดยังไงเรื่องของเรื่อง นะ มันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ แล้วผมก็เอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟัง เอาไว้